โรงเรียนบ้านห้วยสาลิกา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์หนึ่ง หมู่ สอง ตำบลหนองไม้แดง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวเปรมยุดา รัฐยประภาภรณ์ มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเอ็ด คน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ครูแกนนำขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ นางสาวสิมาพร อุณวงศ์ ผลการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านห้วยสาลิกา ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว จำนวน สี่ ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านโรงเรียน มีการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และปลอดภัย มีการจัดสถานที่ การจัดกิจกรรม ที่เหมาะสม ด้านคุณธรรม จริยธรรม มีแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมด้านคุณธรรม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ โครงงาน โดยนำผลการประเมินมาวิเคราะห์อย่างต่อเนื่อง มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารด้านคุณธรรมผ่านช่องทางต่างๆ คุณธรรมอัตลักษณ์คือ พอเพียง รับผิดชอบ ยึดมั่นอุดมการณ์ มีจิตอาสา มีเครือข่ายโรงเรียน ชุมชน และองค์กรทางศาสนา ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นางสาวเปรมยุดา รัฐยประภาภรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยสาลิกา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคณะครูและนักเรียน โดยยึดหลักพรหมวิหารสี่ เป็นหลักธรรมในการปกครอง ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาให้มีความสุข มีขวัญกำลังใจที่จะทำงานให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ประกอบด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ด้านที่สาม ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะครูมีความรู้ ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ ตามหลักโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน มีการจัดทำโครงงานคุณธรรม และส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดกับผู้เรียน โดยการใช้สื่อ นวัตกรรม ในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดผลและประเมินผล โดยนำผลจากการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนาผู้เรียน ครูมีความรู้ในการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับการยอมรับจากบุคคลและหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยสาลิกา มีความรู้ ความเข้าใจ ในด้านคุณธรรม จริยธรรม สามารถนำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้ จากโครงงานคุณธรรม และเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ มีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชน นักเรียนมีความเป็นผู้นำด้านคุณธรรม สามารถนำเสนอผลงาน การจัดกิจกรรม คุณธรรมอัตลักษณ์ ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้เป็นอย่างดี นักเรียนมีส่วนร่วมกับชุมชนในการทำกิจกรรมต่างๆ แลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรมภายในโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยสาลิกา มีความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะ และมีความพอเพียง นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยสาลิกา มีความมุ่งมั่นที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญ พร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ พัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นแบบอย่างที่ดี สู่สังคมที่ดี และประเทศชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ